สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่ในรายการเมียคาชิโน่ก็มาอยู่กับผมนะครับเมงอ่ะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมของ Minecraft นะครับ หนูอยู่กับ เฮียอะไร <laughs> ดำปิดปีครับ นับมาอยู่ใน texture pack ของผมนะครับซึ่งดำปีเฮียนะครับกูสร้างเล่นๆนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า เรามาดูที่สวนรูปกันเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ปึ๊บเหมือนเดิมครับปึ๊บเหมือนเดิมครับปึ๊บเหมือนเดิมครับปึ๊บเหมือนเดิมมาก็เหมือนเดิมหมดทุกอย่างครับแต่เหี้ยนี่คืออะไรวะเนี่ย <laughs> คืออะไรวะเนี่ย แม่งมีรูปไหลด้วยเหี้ย มันคืออะไรครับ มาก็มาดูส่วนของชุดเกราะนะครับนี่สีทองก็จะเป็นไอรอนแมน เรามาดูชุดเกราะสีขาวกันเลยดีกว่าครับเป็น เหี้ยอะไรวะ <laughs> ตัวเหี้ยอะไรนะครับไปวิเคราะห์เอง มาดูชุดเกราะนั้นนะครับก็เป็นตัวเหี้ยเช่นกันนะครับจิ้งจกนะครับมากูว่านึกว่าแต่ไอ้ลิงจะเต่านะครับ เนี่ยครับเนี่ย ดูชุดของไดมอนด์นะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ชุดไปหมดแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับนี่ก็จะเป็น texture pack ส่วนทำ texture pack มานะครับ เรามาดูไอ้ คล้ายๆ texture pack นะมันจะเป็นเกี่ยวกับไอรอนแมนนะครับไม่ใช่ว่ากูบ้าไอรอนแมนนะครับ ก็จะมารูปนี้นะครับ แล้วพลังไอรอนแมนเราจะมีได้ยังไงนะครับนี่ครับ power ไอรอนแมนนะครับยิงไปนะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพลังนะสะกดว่าอะไรนะครับ ปุ๊บยิงปุ้งแล้วมันก็จะกลับตัวปิ้วปิ้วปิ้วนะแล้วก็มาดูที่ ไอ้ดาบนะครับ ดาบ ความจริงมันชื่อบาวนะครับ ไอ้นะชื่อบาวนะ บาว นะครับแต่ผมไปเปลี่ยนชื่อนะเอาเอ็นวิวเปลี่ยนเอานะ มันก็จะมืดจังเลยฮะ เดี๋ยวผมขอปรับเป็นตอนเช้าก่อนได้ไหม ทีนี้เขายังชั่วนะครับ นะครับเอาเอ็นวิวไปเปลี่ยนชื่อเอาครับ ก็นี่เป็นแค่ texture pack กากๆ texture pack หนึ่งนะ ซึ่งทำที่อะไร สร้างเพื่อความสนุกครับ จะตั้งว่า fucker Iron Man ก็ได้นะ fucker Iron Man <laughs> ครับแต่เลเวลกูมีไม่พอนะครับกูขอ เอาเลเวลก่อนนะครับ เลเวลเนี่ยหายากซะเหลือเกินนะครับ ไม่ยากอะไร โอเคก็ได้มานะ fucker Iron Man นะครับ แล้วไอ้รูปภาพดิเราไม่ต้องไปสนใจนะ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจ นะครับรูปภาพไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็ เรามาดู ดาบนี่คือดาบไม้นะครับดาบไม้มันก็นำมาใส่นะครับดาบไม้นะครับ ดาบไม้ แล้วเรามาดูพวก อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอดับไปพวกนี้ทิ้งก่อน มันเยอะ เนี่ยดับทิ้ง ดับทิ้งสีฟ้ารอพ่อมาตัดริบบิ้นเลยไงค่อยดับให้นะ โอเคดับไปดับไป ดับไป เก็บมาแล้วก็ดับไป ได้มาแล้วก็ดับไป ได้มาแล้วก็ดับไป ดับเสร็จแล้วก็จะเอาอะไรมา นี่ผมก็จะมารีวิวคร่าวๆอีกนะครับถ้าใครอยากได้ก็ทักแชทผมมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาหรอกครับผมทำเล่นๆนะครับไม่ได้ทำจริงว่าจังอะไรขนาดนั้น ก่อนนี้ก็จะ <laughs> เฮียอะไร นี่เป็นที่ทำสวนนะครับที่ทำสวนนะครับ แต่ทำไมรูปลักษณ์มันเหมือน pickaxe เลยครับ ฝีมือกูทำเองนะ ก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอแมนนะครับต่อไปด้วยนะครับแล้วไอ้กลุ่มนี้นะครับ ไอ้กลุ่มนี้เนี่ย ไอ้กลุ่มนี้ นะครับ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวนี่ครับเรามาดูกันเลยเดี๋ยว นี่ก่อนจะจากลากันไปนะครับเดี๋ยว มี ชุดพิเศษนะครับ